มีชายคนหนึ่งที่ได้รับฉายาว่า เทพเจ้าแห่งการลงทุน ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความอดทน และความเข้าใจในคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต เขาไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุดเพราะโชค แต่ร่ำรวยที่สุด เพราะเข้าใจเงินและเข้าใจมนุษย์ ชื่อของเขาคือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไป รู้จักชีวิตของชายผู้เปลี่ยนโลกการลงทุน จากเด็กชายที่หลงใหลตัวเลข สู่ตำนานที่สอนโลกว่า การรวยอย่างมีจริยธรรม คือสิ่งที่เป็นไปได้ วอร์เรน เอ็ดเวิร์ด บัฟเฟตต์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปีคศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนบราสกา ประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อของเขา ฮาเวิร์ด บัฟเฟตต์ เป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ส่วนแม่คือไลลา ผู้หญิงที่อบอุ่น และคอยดูแลครอบครัวด้วยความรัก ตั้งแต่ยังเล็ก วอร์เรนหลงใหลในตัวเลข เขาชอบนั่งนับเหรียญ ดูราคาสินค้า และหาวิธีทำกำไรเล็กๆ จากสิ่งรอบตัว ตอนอายุเพียงหกขวบ เขาซื้อน้ำอัดลมจากร้านค้าหนึ่งแพ็ค แล้วแยกขายขวดละไม่กี่เซนต์ เสียงยิ้มเล็กน้อย กำไรไม่มาก แต่ทำให้เขาตระหนักว่าเงินสามารถงอกเงยได้ ถ้าเรารู้จักมัน เสียงบรรยายชัดถ้อยชัดคำ พออายุ สิบเอ็ด ปี วอร์เรนซื้อหุ้นครั้งแรกในชีวิต หุ้นของบริษัท City Service เขาซื้อที่ราคา สามสิบแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น แต่ไม่นาน หุ้นก็ตกลงไปเหลือเพียง ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ เด็กชายวัย สิบเอ็ด ปี ตกใจและรีบขายทันทีเมื่อราคาขึ้นกลับมาที่ สี่สิบ ดอลลาร์ หลังจากนั้นไม่นาน หุ้นตัวเดียวกัน ก็พุ่งขึ้นถึง สองร้อย ดอลลาร์ นั่นคือบทเรียนชีวิตบทแรกของเขา เรื่องของความอดทน เสียงนืบช้าแต่มั่นคง เขาเริ่มเข้าใจว่า ความร่ำรวยไม่ได้มาจากการทำเร็ว แต่มาจากการรอเป็น ช่วงวัยรุ่น วอร์เรนไม่ได้เป็นเด็กที่ดูเท่ หรือโดดเด่นในสังคม เขาเป็นเด็กเงียบๆ ชอบอ่านหนังสือ และไม่ค่อยสนใจสิ่งที่คนอื่นพูด ตอนเรียนมหาวิทยาลัย เขาเลือกศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ และได้เจอกับหนึ่งในบุคคลที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คือเบนจามิน เกรแฮม เกรแฮม คือบิดาแห่งการลงทุน แบบเน้นคุณค่า หรือ value investing เขาสอนวอร์เรนว่า อย่าซื้อหุ้นเพราะราคามันขึ้น แต่จงซื้อเพราะบริษัทนั้นดี วอร์เรนหลงใหลแนวคิดนี้จนถึงขั้นเดินตามอาจารย์เกรแฮมทุกที่ เขาอ่านหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า และในที่สุดก็ได้ทำงานกับบริษัทของเกรแฮมจริง ๆ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป หลังจากเกรแฮมเกษียณ วอร์เรนกลับมาอยู่บ้านเกิดที่โอมาฮา ไม่มีงาน ไม่มีเงินทุนมากนัก เสียงนุ่มลง แต่เขามีความรู้และความเชื่อมั่นในหลักการลงทุนของตัวเอง เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทเล็กๆ ชื่อ Warren Buffett Partnership Limited และค่อยๆ ระดมเงินจากเพื่อนๆ และครอบครัว เขาบอกกับทุกคนเพียงว่า ผมจะทำให้เงินของคุณเติบโต ไม่กี่ปีต่อมา เขาทำได้จริงๆ จากเงินเพียงไม่กี่หมื่นดอลลาร์ กลายเป็นหลายล้าน และชื่อของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เริ่มถูกพูดถึงในวงการการเงิน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วอร์เรนตัดสินใจลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway ซึ่งในเวลานั้นมันคือบริษัททอผ้าที่กำลังล้มเหลว คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาบ้าที่จะซื้อบริษัทสิ้นหวังแบบนั้น แต่สำหรับวอร์เรน เขาเห็นคุณค่าที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาค่อยๆ เปลี่ยนเบิร์กชัยจากบริษัททอผ้าให้เป็นกลุ่มบริษัทโฮลดิ้งที่ถือหุ้นในบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลก เช่น โคคาโคล่า อเมริกันเอ็กซ์เพรส และ Apple นี่คือจุดพลิกชีวิตที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก แต่ที่น่าชื่นชมกว่านั้น คือเขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม บ้านของเขายังอยู่หลังเดิมที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไม่มีรถหรู ไม่มีนาฬิกาแพง ไม่มีเรือยอชต์เพราะส่วนตัว